ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ultimate savanna Simulator นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราได้กำเนิดลูกไปแล้ว เป็นลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นลูกผู้หญิงนะคะ แต่ว่าลูกผู้ชายจะตัวใหญ่กว่านี้ ชื่อแจมมี่นะคะ ทำไมชื่อเขาน่ารักเลย เปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นสีละมั่งได้ จริงมันไม่ใช่กวางหรอก ชอบเรียกเป็นกวางนะคะ เพราะมันเหมือนกวางดี มันเป็นละมั่งนะคะ เราจะเกาะตัวพ่อนะคะ พ่อ พ่อ อุ้มหนูหน่อย จริงๆแล้วมันสามารถอุ้มได้ด้วยนะ มา มานี่เร็ว มานี่เร็วหนู มานี่ให้แม่อุ้มหน่อย มา นี่ค่ะ นี่ อุ้มแล้ว นี่เห็นไหม อุ้มได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันมีความผิดปกติอย่างหนึ่งเนี่ย คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือพอดีว่าลูกมันตายยังคะ เอ๊ะ ลูกตายยัง อยากเห็นมุมกล้องด้านหน้าอะ อ้าว ไม่เห็นถือลูกเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปประจนภัยกันดีกว่า พาลูกนะคะ วันนี้จะเล่นเป็นลูกกัน ตอนนี้ลูกก็เลเวลสองกันแล้ว เนี่ยน่ารักมาก ลูกละมั่งนะคะ เป็นลูกของละมั่ง อุ้ย สิงโตหนูจะสู้ได้เหรอ สู้ได้อยู่แล้วค่ะ มา โดยที่ไม่มีใครช่วย มา จะสู้ได้ก็สู้นะ โอ้โห สิงโตนี่มาแถวบ้านเราเลยเหรอ เฮ้ย จะมายึดบ้านเราใช่ไหม จะมายึดบ้านเราใช่ไหม โอ้ย จะสู้มันไม่ไหวค่ะ หนูยอมรับค่ะว่าหนูสู้มันไม่ไหว ไปแล้ว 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 โอ้ สิงโตมาแถวบ้านเราเลยทีเดียว ตัวเมียด้วย อ้าย กว่าที่ลูกฉันตาย เอ้ย ลูกกูจะตายแล้ว ลูกกูจะตายแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงขอชาร์จพลังก่อนนะ ลูกกูตายไปเนี่ย เออเฮ้อ เดี๋ยว เดี๋ยวขอชาร์จพลังสักนิดสักหน่อยไม่ได้หรือไง มา โอ้ยรำคาญแหละ นี่ ลูกสาวต่อลุมหนึ่ง สิงโตตัวเมียบังอาจมาทำลูกฉันดีนะ ลูกเคยหาอะไรให้แม่กินหน่อยได้ไหมคะ แม่ เอาไปกิน เร็วเร็วเร็ว โอ้ยสิงโตนี่จะมายึดครองบ้านเราเหรอ เออ นี่เราออกจากบ้านไปยังเนี่ย ไปเลย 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 ไม่เป็นไรนะคะ กินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป จะไปไหนล่ะ ในตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้นะคะว่าออกจากบ้านไปยังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นไฮยีน่าก่อน Return to den นะคะ มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย มันไม่น่า มันไม่น่าจะบั๊กนะ มันน่าจะบั๊ก มันน่าจะบั๊ก นี่เราออกจากบ้านมายังเนี่ย ก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ แต่มันบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาแอบเอา ไอ พี เอส นะคะมา เล่นนิดหน่อยค่ะ ถึงบ้านยังเอ่ย ถึงบ้านยังเอายังไม่ถึงอีกเหรอ ถึงบ้านยังอะไร ฮึบปึ๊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 บ นอนไปก่อน หนึ่งจุดโตทองหนึ่ง ตโตแรงหนึ่งก็จะตโตแรงหนึ่ง รู้สึกมันจะบักนะคะ เราตามหาบ้านของเรากันดีกว่า เอาเลยบ้านเราอีก เราจะไปดูออกหรือเปล่าเนี่ยว่า ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน อยู่ทางไหน นี่เราเข้าทางหน้าค่ะของบ้านเลยนี่ อืม เราให้อาหารบ่อยไปนะคะ เฮ้ย จะดูออกปะวะ เฮ้ย มันบั๊ก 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 กูจะไปดูออกปะเนี่ย กูจะไปดูออกไหม กูจะไปดูออกปะ ต้องเป็นอันดับหนึ่ง ของโลกให้ตั้ง เงบ เออ เปลี่ยนตัวเป็นละ โอเค อ้าว แสดงว่าลูกอยู่ที่บ้าน นั่นไงว่าอะไร <laughs> เอาล่ะ น้องไฮยีน่า นอนไปก่อน โอเค งั้นเราไปลุยกันเลยโดยที่เราไม่มีผัวเมียนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านที่มีแต่ ทะเลทรายเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ย จะไปหาอาหารกันกินกันกินกินอะไร กินกันนะคะ มาเร็ว มานี่ เออ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กัดใต้ท้องเลยเหรอ อืม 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 level up เลยเราไม่ต้องไปหาอาหารแล้ว มา เป็นไฮยีน่าตัวเมีย มานี่ โอ้โห เลเวลหนึ่งเอง ทำไมแกกระจอกจังเลยอยากค่ะว่าฉันกระจอกเฮ้อ แกเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ โอ้โห นี่ นายยังไม่รู้เลยเหรอว่าสิงโตตัวไหนมันเป็น ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผมไม่รู้ครับ แกเป็นผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงค่ะ แล้วทำไมแกต้องเป็นผู้ชาย เออ มันจะเป็นตุ๊ดน่ะ <laughs> แต่ช่างมันเถอะเราไปหานกกระจอกกินกันดีกว่าตรงนี้มีนกกระจอกเพียบเลย ขอกินหน่อยนะจ๊ะกระจอกจ๋า กินปั๊บยำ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 เฮ้ยน้ำมัน น้ำมันอีแรง แรงไม่ได้เจอกันตั้งนาน ขอจับแรงกินหน่อยได้ไหม มา ไอ้แรงทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผ่านหน้าบ้านกูเลยเลย เดี๋ยวอีแรง อีแรงเข้าไปในบ้านเราได้ยังไงเฮ้ยเข้าไปในบ้าน เราโดยที่ไม่ขออนุญาตอะไรเลยเหรอเฮ้ยอีแรง อีแรง หัวมาอีแรงมันวิ่งเร็วจังสงสัยต้องใช้เสือกีตาร์แล้วเสือกีตาร์ชีต้า ทำไมเราพูดเป็นเสือกีตาร์เนี่ย เออ อีแรงมันไปไหนแล้ว ตามมันไปอย่าให้มันรอดอีแรงเนี่ย ตามมันไปโหยหน้าวิ่งช้ามากอะ โอ้ยยังจะมีหน้ามาเจอเฟนเดฟ็อกอีกอีก อย่ามาทำอะไรพี่นะ พี่ก็แค่จะจัดการอีแรงอีแรงอีแรงเอ้ย แรงเอ้ย แรง จะใกล้ฉันแล้วจะใกล้ฉันออกหายไปไหนแล้วเนี่ย เจอแล้วสวัสดีแรง แรงไอ้นี่มาสู้กันเถอะโอ้โหเลเวลหนึ่งเองกระจอกมากจริงๆเราน่าจะเลเวลสูงๆกว่านี้นะแต่ว่ากินดีกว่าเรา เราจะยกอีล้างเข้าไปด้วยเราจะยกไปทางตัวเลยนะ ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วจ๊ะน้องแรงอืมไม่รู้อะ ไม่รู้อีก ไม่รู้นะคะว่าแรงตัวผู้ตัวเมีย ไปเร็ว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  มา เออ เออ ไปเร็วโอ้เราวิ่งช้ามากเลยนะครับมันเป็น เฮ้ย หน้านะคะ มีอะไรอ่ะ อะเด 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 อ่านี่มันโครงกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่ง โครงกระดูกช้างมันหมดแน่นอน ขอเข้าไปดูหน่อยสิมีตัวอะไรอยู่เปล่าเออ เออ ขอไปดูหน่อยว่ามีตัวอะไรอยู่เปล่านี่เราถึงตรงไหนแล้วเนี่ย ถึงจุดที่ที่มีบอสแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาบอสดีกว่า เย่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  หืมบอสตัวนี้จะเจอกับตัวอะไรเนี่ย โอ้โหบอสนี่ใต้โครงกระดูกเลยเลย เพิ่งไปเออ เออ ลืมไปว่านั่นเป็นเพชรตุ๊กตาเทศ เอามาเอาของนะคะหนูไม่ได้มา มาฆ่าพี่นะคะหนูมาเอาของค่ะโอ้โห นั่นไงว่าแล้วมันต้องมา จะมากลางอีนกกระจอกเทศไอประเทศไทยล้อเล่นไม่ใช่ประเทศไทยหรอก เนิบเนิบ เชิบ ไอ้นกกระจอกเทศไทย เอ้ยโอ้โหก็แค่มาเอาของ โอ้เลเวลห้าเลเวลห้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เลเวลห้าให้แมมมอสจัดการดีกว่าไม่ใช่แมมมอส อ้าว ไม่ได้การเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาของก่อนไปเอาของก่อนไปเอาของก่อน แป๊บนึงโอเคนกกระจอกเทศเอ้ย ไอ้นกกระจอกเทศ ไอ้บ้านกกระจอกเทศจริงๆแล้วน่าจะเล่นตั้งแต่เดือน ไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว เอ้ยเดี๋ยวขอไปตั้งตัวก่อนได้ไหมเลือดก่อน ไอ้นกกระจอกเทศ ตามมานะ นั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเราอยู่จุดไหนไม่รู้ โอ้ยเดี๋ยวจะขอเห็นแป๊บนึงนะ จิบจิบ นี่แหละสู้กันตรงก้อนหินนี่แหละดีที่สุดแล้วจะได้ไปพัก ขอบาย มาดิมาสิมาดิมาดิไม่มีการหลีเลื่อนนะจนนกกระจอกเทศ นี่ไงเอาหายไปไหนเอ้ย อืม แบบนึงมีแรงตรงนั้นด้วย หาย ขึ้นมาไม่ได้แล้วสิขึ้นมาไม่ได้แล้ว เร็ว เร็ว โอ้ยเต็ม โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยมันขึ้นมาได้ไหม เออเออมันขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวมันขึ้นมาไม่ได้หรอกมันกัดเราถึง หาชนกกระจอกเทศ เออเออ เออ แบบหนึ่ง มาไหนไปไหนมานี่ มานี่นี่นี่ เร็วโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นกกระจอกนกกระจอกเทศที่แก่ที่สุดอายุกี่ปีแล้วพี่เออเก้าสิบสี่ปีแก่แล้วมั้ง โอ้ย เก้าสิบสี่ปีแล้วใช่ไหมเก้าสิบสี่ปีเดี๋ยวขอ up stamina แป๊บหนึ่ง มา เออเอาจะกระตุกทำไม เออเจ้านกกระจอกเทศเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งโรงพยาบาลได้ไหม มา ผมมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วก็ได้ โอ๊ย มาสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ก็คือกูจะตายแล้วเนี่ย เลเวลห้าเอง เฮ้ยเลเวลห้ามันสู้ยากขนาดนี้เลยเหรอ มา ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเจ้านกกระจอกเทศ นี่แน่ ไปเลยไป สู้จน level up เลยเหรอ เฮ้ยพี่สู้จน level up เลยเหรอใช่ฮะ เลเวลห้าเย่เย่เย่ยะ เออว่าแต่เลเวลห้าปลดล็อกอะไรได้วะ น่าจะเป็นปลดล็อก castle ได้อีอี ก็ยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ part นี้ก็ยาวเต็มที่แล้วเนาะก็ยังไงวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ